สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนแห่งความรักนะครับสำหรับท่านใดที่แห้วอยู่มีปัญหาด้านเงินนะครับหลังจากนี้จะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้วยกเว้นว่าพื้นดวงท่านมีดาวไม่ดีส่งผลกับดาวจรในช่วงนี้นะครับนอกนั้นคนลัคนาราศีตุลเตรียมรวยเตรียม happy กับความรักนะครับก่อนจะไปการฝากกดติดตามและมีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยสำหรับท่านใดสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือต้องการใบดวงนางฟ้าของอาจารย์ยักษ์สามารถติดต่อได้ช่องทางเดียวกันครับคือที่ Line ID adminyak ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับด้านความคิดก่อนครับในช่วงเดือนนี้มีทั้งดาวเกตและดาวพฤหัสโคจรมาเล็งลักษณ์ฉะนั้นในเดือนนี้และหลังจากนี้ท่านจะค่อนข้างเนื้อหอมครับไปไหนมาไหนจะมีคนกล่าวถึงพูดถึงและคิดถึงประกอบกับในช่วงเดือนนี้ดาวประจำตัวได้ประทุมเกณฑ์และได้มหาจักรเพราะฉะนั้นช่วงนี้แม้แต่ท่านไปยืนเกาตูดไปยืนแคะขี้มูกที่กลางสี่แยกยังดูดีเลยครับเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่13 กุมภาพันธ์นั้นจะเนื้อหอมสุดๆแล้วดาวประจำตัวเองได้มหัทโนฤกษ์ด้วยเพราะนั้นจะตัดสินใจจะพูดคุยจะทำอะไรต่างๆก็ดูดีดูมีเหตุผลดู happy ไปเสียทุกเรื่องครับหลังจากนั้นวันที่5กุมภาพันธ์ดาวอังคารย้ายราศีครับและหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้ด้านความคิดท่านก็จะมองเรื่องการซื้อบ้านการซื้อรถหรือการขอใครสักคนแต่งงานอาจจะมีการไปสู่ขอไปพูดคุยเจรจาหรืออาจจะมีการสารภาพรักหรืออาจจะมีการนะครับลงทุนทำอะไรกับที่บ้านหรือครอบครัวในช่วงเวลาดังกล่าวและนะครับหลังจากวันที่14ไปดาวพุธย้ายราศีอังคารกับศุกร์นั้นจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงนะครับเดือนมีนาคมเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงเดือนนี้นะครับท่านจะได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือมากเป็นพิเศษจะเริ่มต้นทำอะไรก็จะมีคนรักมีคนชอบมีคนสนับสนุนและมีคนเห็นด้วยข้อควรระวังคืออย่าขี้น้อยใจอย่าขี้งอนแล้วก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปช่วงเวลาที่ไม่ควรตัดสินใจเรื่องอะไรใหญ่ๆคือวันที่16นะครับกุมภาพันธ์จนถึงวันที่21กุมภาพันธ์ครับหลังจากนั้นจะสามารถทำอะไรได้อย่างแฮปปี้แล้วก็มีความสุขคือจะทำก่อนก็ได้จะทำหลังก็ได้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันดีกว่าครับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอน PromptPay นะครับมาได้ที่เบอร์โทร 0934512345 ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูด้านการเงินดาวการเงินนั้นเป็นดาวอังคารอาจารย์บอกเลยเดือนนี้ไม่รวยก็ไม่รู้ว่าจะรวยเดือนไหนแล้วประการที่1คือพฤหัสและอังคารนั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนพอโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนถ้าค้าขายอยู่ลูกค้าเก่าจะกลับมาคุยกับใครก็รู้เรื่องมีลูกค้าประจำมีรายได้ประจำและอังคารกับพฤหัสและดาวศุกร์นั้นเสวยฤกษ์ดีด้วยกันทั้งคู่ท่านค้าขายตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องจัดโปรโมชั่นขอให้ของของท่านนั้นมีคุณภาพหรือมีประสิทธิภาพตามที่ท่าน present นะครับส่วนใครที่มีรายได้ทางเดียวนะครับก็นะครับถ้าเป็นลูกจ้างก็ไม่น่าจะรวยขึ้นแต่ถ้าท่านเป็นค้าขายหรือมีรายได้หลายๆทางจะมีรายได้เข้ามามากกว่าปกตินะครับเพราะนั้นถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนจะทำให้รวยก็ไม่ได้เพราะมัน fix เงินเดือนอยู่เท่าเดิมแต่หลังจากวันที่5 กุมภาพันธ์ไปใครที่หวังตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ได้ขึ้นตำแหน่งนั้นจะมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งและมีเกณฑ์ได้เลื่อนเงินเดือนหรือเพิ่มเงินเดือนให้มากกว่าเดิมนะครับอังคารนั้นได้เกณฑ์และได้อุดอยู่ในตำแหน่งภพพันธุอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเช่นรับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายนี้อยู่ปรากฏว่าผู้จัดการอีกฝ่ายหนึ่งมีการโยกย้ายลาออกเขาก็ให้ท่านรักษาการแทนและเพิ่มเงินเดือนให้ด้วยก็เรียกว่ามีภาระแต่ได้เงินมากขึ้นส่วนใครที่เป็นคนค้าขายมีรายได้หลายทางในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือใครที่เป็นนายหน้าด้านอสังหาริมทรัพย์จะมีเกณฑ์ดีเป็นพิเศษนะครับแต่เงินในช่วงนี้จะมีความยากลำบากหน่อยแต่จะได้เยอะแล้วก็ได้ก้อนใหญ่ครับหลังจากนั้นวันที่13ดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวศุกร์ย้ายราศีและวันที่14ครับ ดาวอังคารดาวพุธครับย้ายราศีทีนี้อังคารกับศุกร์นั้นอยู่ด้วยกันอย่างที่อาจารย์บอกเพราะนั้นจะเป็นช่วงหาเงินง่ายและได้เงินเยอะนะครับรายได้นั้นมาจากเพื่อนแนะนำนะครับท่านเนื้อหอมเป็นที่รู้จักในวงสังคมมีการติดต่อให้ไปออกร้านมีการติดต่อให้ไปขายของเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากและเผลอๆจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นเคยขายลูกชิ้นอยู่อาจจะมีการขายเกี๊ยวซ่าเพิ่มเติมขึ้นมานี้อาจารย์ยกตัวอย่างคือมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเข้ามาในช่วงนี้ช่วงที่ไม่ควรซื้อของมีราคาและไม่ควรลงทุนคือในช่วงที่อังคารนั้นเสวย ฤกษ์ไม่ดีนะครับในช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์แค่นั้นเองเพราะนั้นจะซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาก่อนนี้ก็ได้หรือจะซื้อของใหญ่ของมีราคาหลังจากวันที่ 18 ไปก็ได้นะครับอังคารในช่วงนี้เสวยดีมากๆเลยถ้าอยากได้ช่วงที่พีคที่สุดในการต่อรองเงินเดือนอยากจะย้ายงานดาวอังคารนั้นจะได้วรโคตมะนวางนะครับในช่วง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 9 เวลา 3 ทุ่มครับเพราะฉะนั้น 1 จนถึง 9 เวลา 3 ทุ่มสามารถที่จะต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนและต่อรองเรื่องงานได้นัดคุยเจรจาอะไรช่วงนี้เราจะทำได้ดีและมีเงินเข้ามามากเป็นพิเศษครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องนะครับรายได้เสริมเพิ่มเติมนิดนึงเนื่องจากตอนนี้ดาวลาภะครับโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่ครับและหลังจากวันที่ 13 ปลายดาวลาภะโคจรเข้าไปทับดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์เลยครับได้รถใหม่เช่นเดียวกันส่วนการรับลูกน้องในช่วงนี้ต้องดูดีๆครับเพราะดาวราหูซึ่งเป็นดาวลูกน้องและบริวารนั้นโคจรอยู่ในภพอริระวังลูกน้องขโมยเงินระวังทะเลาะกับลูกน้องและระวังลูกน้องสร้างปัญหานะครับเพราะนั้นถ้าใครเป็นหัวหน้าแล้วมีลูกน้องเยอะๆพยายามคุยกับลูกน้องดีๆอย่ามั่นใจในตัวเองจนเกินไปว่าเรามีแบ็คดีเจ้านายเมตตารักใคร่แล้วจะไปทำอะไรก็ได้ต้องระวังตรงนี้เป็นพิเศษครับทีนี้ มาดูด้านสุขภาพนะครับยังคงต้องระวังไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลเพราะดาวมฤตยูนั้นโคจรอยู่ในภพมรณะนะครับและจะอยู่อย่างนี้ไปอีก7ปีเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะโชคไม่ดีช่วงไหนตีเซฟง่ายสุดๆคือนะครับทำบุญบริจาคโลหิตหรือปล่อยชีวิตทุกเดือนนะครับเดือนละ3ตัว5ตัวอะไรก็ว่ากันไปต่อขอให้เป็นปลาหน้าเขียงไม่ใช่ปลาหน้าวัดนะครับปลาหน้าเขียงคือปลาที่เขากำลังจะไปฆ่าเราต้องการให้ปล่อยชีวิตจุดประสงค์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะตอนนี้โคจรอยู่ในภพสัตชะอยู่ในราศีธาตุไฟแต่อาจารย์มองแล้วมุมดาวนะครับไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นมากเท่าไหร่เพราะดาวพฤหัสนั้นโคจรคุ้มครองลัคนาดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรก็อยู่กับดาวศุกร์ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าเหตุต้องระวังก็ระวังเรื่องศีรษะขาเข่าแล้วก็เรื่องความร้อนครับหลังจากนั้นวันที่ นะครับ13 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนดาวศุกร์นั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับและให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหรืออุบัติเหตุภายในบ้านระวังตกบันไดระวังนะครับไปจับราวบันไดแล้วเจอเสี้ยนตามมือเอาอะไรลักษณะนั้นนะครับแต่อย่างที่บอกว่าพฤหัสที่คอยคุ้มครองดาวอังคารที่คอยช่วยเหลือเหตุที่เกิดมันไม่น่าจะหนักแต่ถ้าดูแล้วมีการเดินทางไกลอยากให้ดูเรื่องลมยางอาจจะมีอะไรครับลมยางอ่อนไปจนถึงไปเหยียบตะปูระหว่างเดินทางนะครับเพราะนั้นถ้าไปไหนไปทางหลักอย่าไปทางรองนะครับและดาวราหูที่อยู่ตรงนี้ระวังยางหน้าขวาเป็นที่สุดนะครับสำหรับการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงนี้ครับดูแล้วไม่น่าจะหนักหนาสาหัสเท่าไหร่แต่อย่างไรตีเซฟไว้นิดนึงเพราะดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวอาเพศแสดงว่าเหตุไม่ดีจะเกิดกับเราแบบไม่สนไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรบอกล่วงหน้าระวังไว้นิดนึงครับทีนี้เรามาดูเรื่อง การงานกันนะครับสำหรับการสัมภาษณ์งานคุยงานอาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าดาวอังคารนั้นมีมุมไม่ดีแค่วันที่ 9 เวลา 3 ทุ่มจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราเอาจันทร์เข้าไปจับเข้าไปอีกนะครับเราจะสามารถโฟกัสได้ว่าเรานั้นจะควรสัมภาษณ์งานคุยงานหรือทำงานในช่วงไหนดีช่วงไหนควรมีอะไรทำไปไม่ควรลงทุนช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไล่เป็นรายวันให้ครับเริ่มจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 6 โมงเช้าจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 9 โมงเช้าดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพวินาศได้ราชาโชคเหมาะสำหรับการทำงานแบบลับๆไม่บอกใครหรือถ้าได้งานจะเริ่มงานให้เริ่มงานหลังจากวันที่ 1 เวลา 9 โมงเช่นถ้าทำงานครั้งแรกในวันที่ 1 กุมภาขอเขาเข้าสายหน่อยเข้าสัก 10 โมงและการให้ดาวจันทร์นั้นย้ายราศีก่อนครับหลังจากนั้นวันที่ 1 เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึงวันที่ 3 เวลา 19.00 น.ดาวจันทร์โคจรมาทับตัวช่วงนี้มีอะไรทำไปจะมีคนคอยช่วยเหลือสามารถเปิดธุรกิจเล็กๆน้อยๆได้ในช่วงนี้เพราะได้จันทร์คลุสุริยานะครับและงานที่เข้ามาจะเป็นงานด้านการพูดแต่ต้องทำอะไรด้วยตนเองจะดีที่สุดครับหลังจากนั้น วันที่ 3 จนถึงวันที่ 6 เวลาตี 3 จะเป็นงานด้านการบริการเป็นงานด้าน IT เป็นงานที่ไม่เหนื่อยแต่รายได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีใครสายขี้เกียจสายสบายช่วงนี้สัมภาษณ์งานสมัครงานดีที่สุดครับหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 8 เวลา 8 โมงเช้าครับดาวจันทร์เจอกับดาวศุกร์ช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะมีการสัมภาษณ์งานในช่วงนี้จะเป็นงานด้านการตัดสินใจ รายได้ผลตอบแทนก็ดีเช่นเดียวกันแต่อย่างที่บอกนะครับในช่วงนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างยากต้องใช้ฝีมือสักหน่อยหนึ่งแต่สำเร็จแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ หลังจากนั้นไม่ควรลงทุนอะไรในช่วงนี้ครับจันทร์กับราหูโยกกันเป็นพินทุบาทและดาวจันทร์โคจรเป็นประในช่วงวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 เวลาเที่ยงนะครับงานจะเป็นงานของคนอื่นนะครับไม่ใช่งานของตัวเองจะเป็นงานหนักงานยากแต่ดูแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเป็นงานที่ไม่ได้ควักเงินของตัวเองก็สามารถทำได้ครับ หลังจากนั้น วันที่ 10 จนถึงวันที่ 12 เวลาบ่าย 2 ครับดาวจันทร์เจอกับดาวเสาร์ครับมันจะเป็นงานที่ต้องทำอะไรใหม่ๆหรือทำร่วมกับบริวารเป็นงานที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะเป็นงานที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้ถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะครับเพราะดูแล้วจะเป็นงานที่ยากแล้วก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่ควรครับ หลังจากนั้นวันที่ 12 จนถึงวันที่ 14 เวลา 17.00 น.ดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพอริช่วงนี้จะเป็นงานยากแต่ผลตอบแทนค่อนข้างดีจะเป็นงานที่มีปัญหาเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่ในมุมอาจารย์เงินดีขนาดนี้รับไว้เถอะนะครับ หลังจากนั้นวันที่ 14 จนถึงวันที่ 16 เวลา 2 ทุ่มดาวจันทร์เจอกับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นงานยากผลตอบแทนค่อนข้างดีแนะนำให้รับไว้ครับงานแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆและมุมดาวดีขนาดนี้นะครับรับไว้ครับหรือคุยงานได้ครับแต่ในช่วงแรกอาจจะต้องมีการลดแลกแจกแถมสักหน่อยหนึ่งนะหลังจากนั้นวันที่ 16 จนถึงวันที่ 19 เวลาตี 1ครับดาวจันทร์โดนดาวราหูโยกและอยู่กับมนุษยูจะเป็นงานที่อาจจะมีเรื่องไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมเข้ามาผลตอบแทนดีแต่ไม่แนะนำครับห้ามลงทุนวันนี้ หลังจากนั้นวันที่ 19 จนถึงวันที่ 21 เวลา 8 โมงเช้าครับในช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพสุภาจะเป็นงานที่ได้เจอกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยเป็นงานที่มีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมค่อนข้างดีเป็นงานใช้คำพูดครับสามารถพูดคุยเจรจาได้ครับหลังจากนั้นวันที่ 21 จนถึงวันที่ 23 เวลา 18.00 น.ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรถ้าสมัครงานหรือเริ่มงานในช่วงนี้จะเป็นงานที่ทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานครับแต่อาจจะต้องเป็นงานที่เริ่มด้วยตัวเองก่อนครับ หลังจากนั้นช่วงนี้แม้จันทร์จะอยู่ในภพลาภะแต่อย่ารับเข้ามาเลยครับจันทร์กับเสาเล็งกันแม้ว่าจะเป็นวันจันทร์เพ็ญแต่อาจารย์ไม่แนะนำในช่วงนี้ครับคือช่วงวันที่ 23 จนถึงวันที่ 26 เวลาตี 5ครับหลังจากนั้นเวลาวันที่ 26 จนถึงวันที่ 28 เวลา 16.00 น.
ในช่วงนี้สามารถทำงานได้นะครับแต่เป็นงานลับๆงานต่างประเทศงานทางไกลแต่ถ้าเป็นการย้ายงานเปลี่ยนงานยังไม่ควรเริ่มในช่วงดังกล่าวครับและหลังจากนั้นวันที่ 28 เวลา 16.00 น.ไปจนถึงวันที่ 1 มีนา 6 โมงเช้าดาวจันทร์โคจรมาทับตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นงานเบางานสบายงานมีคนช่วยเหลืออีกรอบหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะนั้นท่านเอาเรื่องงานที่อาจารย์บอกและเอาวันเวลาเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนมาแมทกันจะรู้ว่าควรสัมภาษณ์งานคุยงานช่วงไหนดีที่สุดครับการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆช่วงนี้สามารถทำได้ไม่ได้มีมุมดาวอะไรเป็นพินทุบาทแล้วแต่งานนั้นอาจารย์มองว่าเป็นงานที่ไม่มีลูกน้องหรือทำเองจะดีที่สุดนะครับเพราะดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพอริหรือถ้าจะทำนั้นทำเป็นแบบหุ้นส่วนคือทำร่วมกับเพื่อนกันนั้นน่าจะดีกว่างานที่ทำคนเดียวแล้วมีลูกน้องคอยช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานส่วนการรับลูกน้องถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงช่วงที่อังคารไม่ดีคือวันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 ดาวศุกร์ไม่ดีวันที่ 16 จนถึงวันที่ 21 เพราะนั้นถ้าจะรับลูกน้องก็ควรจะรับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 และหลังจากวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับอ่ะต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง ความรักกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถนะครับสนับสนุนได้โดยที่โอนเข้ามาที่PromptPayเบอร์โทร 0934512345 ครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับมาดูด้านความรักกันนะครับสำหรับใครที่โสดอยู่นะครับอย่างเช่นอาจารย์เป็นต้นก็จะมีคนคุยสักทีหนึ่งครับเพราะตอนนี้อังคารกับพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนอังคารเสวยฤกษ์ดีศุกร์เสวยฤกษ์ดีพฤหัสเสวยฤกษ์ดีพุธเสวยฤกษ์ดีละดาวหลายดวงเสวยฤกษ์ดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามานั้นจะมีรายได้หลักและรายได้เสริมแต่ถ้าเขามีรายได้เสริมทางเดียวจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่แต่ถ้าเป็นคนที่มีรายได้หลักและรายได้เสริมด้วยจะเป็นคนที่มีรายได้เสริมที่ดีมากให้รับเข้ามาครับอังคารกับศุกร์ที่อยู่ด้วยกันมันทำให้นะครับเป็นคนที่ทัศนคติบุคลิกนิสัยเหมือนกันอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้หรือเดินทางไปพบปะพูดคุยแล้วเจอคนถูกใจช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลต้องหน้าด้านหน่อยนะครับชอบใครขอเบอร์ครับอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆในช่วงนี้ผ่านไป ดาวพฤหัสเองเป็นทั้งดาวสัจชะและก็ดาวภพอริเป็นคาดประจำราศีแต่ในช่วงนี้อาจารย์ว่ามันหนักในภพสัจชะมากกว่าและในส่วนของตรงนี้ท่านก็เนื้อหอมสุดๆเลยเรียกว่าในช่วงนี้จะทำอะไรก็ดูดีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนมาชอบมีคนมาถูกใจส่งข้อความหาชวนกินข้าวเพราะนั้นบริหารจัดการดีๆถ้ามีแฟนอยู่แล้วต้องปิดตัวเองแต่ถ้ายังไม่มีใครนะครับค่อยๆคัดกรองไปเพราะมันจะมีเข้ามามากกว่า3คนเป็นอย่างน้อยอาจารย์ว่าได้คุยแน่เลยครับใครที่บอกว่าแชทว่างอ้างว้างเหลือเกินนะครับจะได้คุยทางข้อความอย่างแน่นอนหรือได้ไปกินข้าวไปเที่ยวไปปาร์ตี้ด้วยกันอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นนะครับวันที่3ดาวอังคารย้ายราศีเป็นคาดประจำราศีนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งและดาวอังคารเป็นดาวคนรักพอไปอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นดาวลาภะแสดงว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดแต่เป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับกล้าคิดกล้าพูดแต่อาจจะคบกันแบบไม่เปิดเผยเพราะตำแหน่งงานของเขานั้นใหญ่โตจัดเพราะนั้นใครอยากได้นิสัยคนบ้านรวยจะเป็นช่วงนี้ครับและนะครับเป็นคนที่วางแผนเรื่องการเงินแต่ต้องระวังคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้ถ้าเขาไม่ได้ติดการพนันจนเกินไปสามารถรับเข้ามาได้แต่ถ้าเขาติดการพนันเช่นเทรดค่าเงินเล่นหุ้นจนแบบไม่สนอีล้าค่าอีลมน่ะต้องระวังนะครับดูตามนี้เขาจะมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมดีแต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่นิสัยที่รวยที่สุดครับหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับคนที่เข้ามาจะนิสัยรวยคือทั้งหาเงินเก่งหน้าตาดีเนื้อหอมบ้านมีมรดกด้วยนะครับเป็นอะไรที่ happy แล้วก็ดีมากๆแถมอังคารกับศุกร์นั้นอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เพราะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักจริงๆครับเพราะฉะนั้นต้องรีบสักนิดหนึ่งนะครับถ้าอยากได้แบบรวยบ้านมีมรดกนิสัยดี take care ดูแลเอาใจใส่นะครับให้รับเข้ามาหลังจาก 25 กุมภาพันธ์จริงรับได้ทั้งเดือนแหละครับช่วงที่ไม่ควรรับเข้ามาคือวันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 ช่วงที่ดาวอังคารนั้นเสวยตรียางเสานะครับจะเสวยตรียางเสาตรียางเสาคืออะไรตรียางเสาคือ 5 อย่างไม่ดีครับจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้หรือไม่ก็ครบ 5 อย่างเลยคือเจ้าชู้ใช้ความรุนแรงยาเสพติดการพนันหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นนะครับวันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 อย่าเข้าทินเนอร์อย่าปัดขวาอย่าปัดซ้ายมีอะไรทำไปก่อนหน้านี้รับเข้ามาได้หลังจากนี้ก็สามารถรับเข้ามาได้เพราะนั้นช่วงที่อาจารย์แนะนำที่สุดนะครับก็คือหลังจาก 18 ไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยคือบ้านมีมรดกด้วย หาเงินเก่งด้วยหน้าตาดีด้วยการเงินดีด้วยนะครับเรียกว่าดีหลายๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าในช่วงแรกก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับได้หมดครับแล้วก็อย่างหนึ่งในช่วงนี้ไม่ได้มีมุมดาวเสาร์กับดาวราหูมาทำร้ายกันระวังอย่างเดียวคือรับเข้ามาเยอะเกินไปจนไม่รู้ว่าจะตัดใครในช่วงเวลาดังกล่าวเท่านั้นเองครับ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วให้ระวังตัวท่านเองเนี่ยเนื้อหอมไประวังจะไปมีกิ๊กระวังจะไปมีเรื่องมือที่3แฟนท่านในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์ตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นถ้าไม่พร้อมป้องกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าพร้อมอยากมีบุตรต้องนะครับปฏิบัติการทำกันบ้านในช่วงนี้นะครับการเงินในช่วงแรกจะติดขัดนิดนึงมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายแต่รายได้เสริมดูดีมากตกงานอยู่ได้งานอย่างแน่นอนไม่น่ามีปัญหาครับหลังจากวันที่5กุมภาพันธ์ไปตกงานอยู่มีเกณฑ์ย้ายงานมีเกณฑ์ได้งานหลังจากวันที่13กุมภาและมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือมีเกณฑ์ขายบ้านขายรถได้ราคาในช่วงดังกล่าวรวมถึงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับช่วงเดือนนี้คนลัคนาราศีตุลนั้นดีทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังตัวท่านที่เนื้อหอมจนเกินไปจะทำให้เกิดการหึงหวงทะเลาะวิวาทการแต่มุมดาวนั้นถ้าท่านง้อท่านเข้าใจสารภาพผิดหรือตัดไม่คุยกับคนที่เข้ามาในช่วงดังกล่าวอาจารย์มองว่าจะสามารถนะครับประคองรักได้ไม่น่าจะมีการเลิกกันในเดือนนี้แล้วก็ดูแล้วจะพากันกินพากันเที่ยวเผลอๆแต่งงานกันนัดหาวันแต่งงานหรือนะครับหาฤกษ์ดีๆทำอะไรร่วมกันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีตุลฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ